Friendly, last operator standing. Op four eliminated. Op four neutralized. Mission successful.
ทิ้งให้หน่อยได้ปะ โอเคไม่เป็นไร
ไหนอะวอลไหนอะ วอลตาย
โลโบแบงกู
高いですね。
โอ้ยคนคอนแย่งกู จ่อยังนะ โอ้มีโล่ด้วย ติดอ่ะ ตีเข้าห้องน้ำแล้ว ฮะ
ห้องน้ำอ่ะตัวนึงที่คุณ ตัวสุดท้ายแถวห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยแอดมากูตกใจหมด
Bathroom. Bathroom.
สวย ไปอีกไปอีก เฮีย อยู่กับบอมอยู่กับบอมมาสิ อีกฝั่งหนึ่ง ลาสกระดาษลาสกระดาษ ลาสกระดาษลาสกระดาษขวา เออ
คุณซีเมน
มึงไปหาหลักฐานมาว่ามึงเป็นเจ้าของ
ยุ่งจริง ยุ่งยุ่ง
อ้าว ไอ้โด่งกูหมดสิทธิ์ละขอโทษทีนะ กูช่วยมึงได้เท่านี้แหละ
ฟ้องเลยฟ้องเลย อ้าว ผู้อีใดเล่นวะ คือมาสั่น จะรัดใช่ไหม เพื่อนอีกสอง
โอ้ยเฮียโหดอยู่ ตาย
ไม่ไหวแล้วมึงเนี่ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย
ใจเย็นพี่อ้ำ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่บนหัว
ออกมาดิแม่งดิ
พี่โด่งเข้าไปแล้ว พี่โด่งออกไป
กูแพ้ นั่นแหละ ไอ้เหี้ย
โอ้เก็บห้าฮัลโหล
ตาย
เถื่อนเกิน
เอ๊ะเหรอ เวอร์
กูไว้มีโล่
เพื่อนเอาฟูดไหน
สั่งอะไรมากินวะโด่ง
ฟ้อง
กาแฟเหรอ
ใช่ เกินไปไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกินไปไหม
ห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำเนาะเข้าเร็วเนาะ
แล้วตาย
มีตัวเนาะ มีตัวในไซต์แล้วเนาะ ในไซ สองตัว เอได้
รอแป๊บเดี๋ยวช่วย
รอได้รอได้
อ้อมหน้าอ้อมหลัง
โรเทต
ตัวเดียวเองค่อยๆเล่นโบร
โรเทชัน
เออเรามี
เจ็บเจ็บเจ็บมาก ดันมา
โรเทต
สวย
โดนก่อนก็ได้ อ๋อโซฟาโซฟาได้
ตายตายตาย
เฮ้ยกล้องโดนอ๋อกล้องโดนแฮกไปกู ไซเอไซเอไซเอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ my god
ชิดเลยปีห้าชิด ฝั่งประตูฝั่งประตูฝั่งประตู ประตูนี้
โด่งโด่งถือบอมโด่ง เข้ามาเพื่อนกูสโมคให้
กูใกล้กูใกล้กู
Jaeger last in drug room.
สวย
Two in T.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ล่าสุดมันอยู่ซ้ายหมดไม่ใช่เหรอ
เล่นเลย หาบอ
Op four last stop.
ไหว แย่เลย
Four last stop standing.
Mute last in Geisha. Okay.
เวอร์
Friendly operator.